จากภาพบรรยากาศทุกๆเช้า ชาวบ้าน ทั้งชาวไทยและต่างประเทศ ชาวพุทธ อิสลาม ทุกศาสนามาพบอาจารย์ทองด้วง เป็นบรรยากาศแบบนี้ทุกๆวัน ทุกๆปี จนเป็นสิบปีมาแล้ว จากคนร้อยคน จนเป็นวันละพันคน นี่คือทางเลือกทางรอดที่ปลอดภัย ด้วยสมุนไพรสุพัฒน์
ผู้คนที่หลั่งไหล เข้ามาพบอาจารย์ทองด้วงนั้น เมื่อมาถึงแล้ว จะทำการสวดมนต์ไหว้พระโดยพร้อมเพรียง จากนั้นรับฟังโอวาทจากอาจารย์หมอทองด้วง
แต่เห็นโยมนั่งแล้วก็นั่งเงียบกันดีจัง
เป็นกิจวัตร เพื่อเจตนาให้เข้าถึงธรรมะและ
แต่ทำไมแต่ไอคอ
ธรรมชาติของชีวิต เข้าใจถึงตำรา
เวลาอาตมาขึ้นไปเทศบนศาลาเนี่ยโอ้
ยาหมอพื้นบ้าน ด้วยสมุนไพรใบยา
แม่โยมนะคุยเก่ง
สุพัฒน์
แต่นี่เงียบไปเชียว
โอสถนั่นเอง
คุณยายก็มาตำหมากป้องป้องป้องอยู่ข้างหน้านั่นแหละนะหน้าศาลา
ความเชื่อ ความศรัทธา ครูว่าน ครูยา พระสงฆ์ อาจารย์ทองด้วง ได้ศึกษาตำราต่างๆ อาทิเช่น ตำราหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ เป็นตำรายาที่เป็นมรดกโลก ยังใช้จนถึงปัจจุบัน สืบตำรามามีครูบาอาจารย์ ตลอดจนศึกษาด้วยตนเอง จากการเดินธุดงค์ไปยังสถานที่ต่างๆทั่วประเทศ อาจารย์ทองด้วงพูดอยู่เสมอมาว่า การศึกษาตำรายาไม่มีวันจบ
ในทุกๆเช้า เมื่อรับฟังโอวาท จากอาจารย์หมอทองด้วงเป็นที่เข้าใจแล้ว ก่อนที่จะรับยาสมุนไพรนั้น อาจารย์ทองด้วง ทำพิธีแจกวัตถุมงคล เพื่อปกปกป้อง ป้องกันพยันตรายและที่สำคัญนั้นเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ มั่นคง รักษาทั้ง ร่างกายและจิตใจ หลังรับยาแล้ว ทุกคนกราบขอพรจากพ่อปู่ชีวกโกมารภัจจ์พ่อปู่ฤาษีนารอดตามลำดับ
ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา มีพระสงฆ์ และชาวบ้าน มารับยาสมุนไพรสุพัฒน์ ได้หายจากโรคร้ายมากมาย ร้ายแรงถึงชีวิต ทั้งโรคมะเร็ง โรคไต โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ โรคสะเก็ดเงิน ความดัน เบาหวาน และโรคอีกมากมาย ท่านสามารถดูเพิ่มเติมได้ที่ YouTube TikTok และ Facebook สุพัฒน์ทีวี
ปีก้อนนามถูกกระทำย่ำยีคุณผีคุณคนโรคภัยไข้เจ็บ จงมาลายหายสิ้นไปนะมะพะทะนะโมพุทธายะสัจจะสัจจังอธิฐามิหาย อ้าวกูแช่งให้มึงหายมึงต้องหายสัจจะสัจัจังอธิฐามิหาย
ธุ คร บ สาธุครับ
เพียงอ่า อ่า
สาธุครับท่าน
อ่าพูดกูมึงไม่ใช่ว่าฉันจะไปพูดหยาบนะคาถาหลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณตีหัวเขาเนี่ยหลวงพ่อคูณตีหัวเขาป้องเนี่ย
อืม
อ่าท่านบริกรรมนะสัจจะสัจจังอธิธรรมคาถาปราบพระร่วงกูแช่งให้มึงหายมึงต้องหายตีเปี้ยง
อื
เปี้ยงหายเปี้ยงหายกูบอกให้มึงหายมึงต้องหายกูบอกมึงดีมึงต้องดี
ม
อ่าที่ท่านตีอะนะมันถึงหายกันทุกคนเลยไง
อืม
เพราะว่าสัจจะสัจจะของพ่อคูณแช่งให้มึงหายมึงต้องหาย
ครับ โอ้ นี้ผมแบบโชคดีมากเลยครับนี้ผมขอกราบ
อาจจะไม่ไม่กราบไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าเพราะว่าฉันไม่ใช่พระกราบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผิดผิดผิดธรรมเนียม
ท่านหน่อยนะ นะ อ๋อ อ๋อ ครับ
อ่าไหว้ได้แต่อย่ากราบ
ครับ
อ่าอาจารย์
นับว่า อาจารย์หมอทองด้วงนั้น ได้ช่วยเหลือผู้คนมากมาย และที่สำคัญ ยังช่วยให้รัฐบาลประหยัดงบประมาณในการรักษาพยาบาล เกี่ยวกับการรักษาโรคร้ายต่างๆปีละหลายพันล้าน ก็ว่าได้ นี่แหละ คุณูปการหมอผู้ให้ หมอยา ให้ผู้คนที่ทนทุกข์ทรมานจากโรคร้ายต่างๆมาหลายสิบปีดีดัก ให้หลุดพ้นด้วยสมุนไพรสุพัฒน์โอสถนั่นเอง
เบาหวานเป็นความดันยิ่งเป็นไตโยมใช้เงินมหาศาล โยมเชื่อไหมโยมนะคุณเอโยมค่าเครื่องไฟฟ้าที่เนี่ย ทางวัดเราต้อง ต้องใช้เงินต้องใช้เงินภาษีเรานี่แหละโยมนะ แทนที่จะเอาเงินเหล่านั้นไปบำรุงการศึกษา เรื่อง ไม่ส่งเสริมยังไม่พอนะยังยังตัดตอนอีกนะเพราะฉะนั้นอ้างไปถึงผู้มีอำนาจทั้งหลายเลยว่าถึงเวลาหรือยังนะที่เราจะทำให้ประชาชน อ่ะอย่าพูดแต่ปากว่ากูเป็นคนของประชาชนโดยเฉพาะข้าราชการ อ่านักการเมืองอย่าพูดแต่ปากว่าเป็นคนของประชาชน อ่าพระก็เหมือนกันอย่าพูดแต่ปากว่าทั้งหนุ่มทั้งสาว อ่าและทีหมอตมานี่ต้องให้ถือศีลห้านะโยมไม่งั้นไม่เอานะถือศีลห้าอ่าแล้วถ้าหากว่าเคยตักบาตรเคยทำบุญมาดีๆแล้วตมารับเลยเงินเดือนไม่ต่ำสองหมื่นเนี่ยนะได้รับกันนะ อ่าแล้วทำงานเก่งกันมากโยมเราไม่เคยทะเลาะกันเลยนะโยมนะเพราะทุกคนมีศีลโอ้ดีจริงๆอ่าทีนี้อ่าเสร็จแล้วนะโยมนะเมื่อวานนี้มากันเยอะอย่างพูดกับคุณสารัตน์
มาถึงวันนี้ อาจารย์หมอทองด้วง ช่วยเหลือผู้คนทางธรรม และด้วยสมุนไพร ที่วัดเขาถ้ำพระ ตำบลท่าพล อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านสามารถติดต่อได้ทุกวัน โทรศัพท์หรือแอดไลน์ ศูนย์ แปด สอง เก้า แปด เก้า เก้า แปด สอง หนึ่ง หรือ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม หก สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 สอง ห้า สาม ห้า ห้า ได้ทุกวัน